ผมนายหมู่ใหญ่บัญชาใจเป็นสุขผมมาตั้งแถวต้อนรับและปกติครับ
ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในนามนั้นผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล ในสังกัด ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้พระราชแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน แห่งปวงประชา และความพัฒนาข้าพระพุทธเจ้า จะประพฤติปฏิบัติ เจริญตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ขวา หัน หน้า ขวาหัน ขวาหัน หน้าเดิน ขวาหัน ขวาหน้าเดิน
เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล ที่ 13 กรกฎาคม
ขวาหัน หน้าเดิน
ขออนุญาตนะครับ
ชุดด้วยกันนะคะชุดแรกจะเป็นท่านนายอำเภอ
ขออนุญาตนำเรียนข้อมูล กิจกรรมท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ กาญจนบุรี สุดท้ายนี้
รัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลที่
ครับผมวันนี้ครับผมในนามที่เป็นตัวจะมีข่าวดีมาบอกกับพวกเราครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นรัฐ
ดิฉันด้วยค่ะ ตอนนี้ดิฉันไม่ต้อง
รอคอยมานานนะคะแล้วก็ขอเชิญท่านนะคะ ค่ะเดี๋ยวชุดต่อไปเดินต่อเลยค่ะ และนี่คือกระทรวงมหาดไทยนะคะบำบัดให้กับประชาชนค่ะ ซึ่งได้มีการสำรองหลายๆทีมเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันค่ะผันสิทธิ์เป็นของตัวเองอย่างถูกต้องตามกฎหมายว่าที่ดินทำกินอยู่นั้นเราจะมีใครมาไล่ที่เราหรือเปล่าพี่น้องชาวกาญจนบุรีเป็นความอบ ได้อนุมัติแผนปฏิบัติการโครงการเดินสำรวจหมายของรัฐบาลค่ะที่จะเดินหน้าเพื่อที่จะให้กับประชาชนค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะเป็นนโยบายของเดินทางมารับด้วยตนเองเลยนะคะก็ถือว่าโฉนดใบนี้จะเป็นการ กล่าวให้โอวาทนะคะแล้วก็จะได้พูดคุยกับทุกท่านและกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็วันนี้ยังดูแลพี่น้อง รอดีเด่นได้เตรียมตัวเลยค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นายวินัยประกอบธรรมอพปรอบต.ดอนแสลบ นางสาววารินเลิศอุดมหงษ์อพปรเทศบาลตำบลวังนพดลหวังเดชอพปรเทศบาลตำบลเอราวัณอำเภอไทรโยค นายประยูรชิมพาลีอพปรอบต.หนองนกผาภูมิค่ะ
ปกครองอธิบดีกรมที่ดิน อธิบดีกรมป้องกันภัยกำนันผู้ใหญ่บ้าน สิงหาคมทุกปีเป็นวันที่พวกผมทุกคนจะต้องลงไปในพื้นที่ แล้วก็ไปพบปะกับสกุ๊กของพี่น้องชาวท่ามะกา รองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอชาวบ้านให้มีความสุขให้คุณน้องปัจจุบันก็คือท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับ วันนี้พวกเรา
มาจากบ้านตลาดเขตนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มสตรีที่เป็น ทางแอร์เบลด้วยนะคะแล้วก็โซนเศรษฐกิจฐานรากปัจจุบันนี้
ถึงที่ไหนได้ แล้วย้ำนะครับ ใครที่รับแล้ว
ครับเดี๋ยวผมจะจองตัดให้ทำสุด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
FC